สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มา พามาขายรถอยู่หน้าโลตัสเลยครับนี่ ก็ปิดการขายนะครับ เมื่อวาน คนซื้อโอนเงินมามัดจำกับผมนะครับ มัดจำกับผม20,000ไม่กล้ามัดจำกับเจ้าของรถ เพราะว่า คุยผ่านผมตลอดแล้วก็ กลัวไม่มีปัญหาก็ผ่านคนกลางครับ บางทีเราก็มีล่ามมีสื่อมันก็ดีครับ เหมือนว่า ถ้าพลาดจริงๆ เราก็ได้เงินคืนครับ ผมคงไม่กล้าตุกติกหรอกมั้งครับ เงินแค่นี้ครับ เพราะว่า เราต้องซื่อสัตย์ครับ ซื่อสัตย์กับงาน ซื่อสัตย์กับลูกค้า ซื่อสัตย์กับคนซื้อคนขายครับ <laughs> เอ้าเขาจ่ายเงินหรือว่าแบกขึ้นให้เขาเลย <laughs> คือป่า โอ้ยมาเจ้าของรถไหม ไม่บอกใส่เขากับบ่เสือด้วยนี่ มีรถเป็น10คันนะครับ มาดมันคนขับรถแต่งตัวดูดีกว่ากันพวก อันนี้ก็จบไป850,000นะครับ สภาพ ไม่มีที่ติครับ ไม่มีที่ติ เครื่องนี่กริบมากครับ นิ่มมาก แต่สีแต่เสียแต่สีเหรอครับ สีมันงาม สีคนไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ การซื้อขายก็ต้องดู เลขคัสซี่ครับ ดูเลขเครื่อง เลขเครื่องมันตรงกับหน้าเล่มบ่เดี๋ยวมันจะมีปัญหาครับ เพราะว่า บางคันบางเครื่องเปลี่ยน หัว เปลี่ยนเครื่องเอกสารลงเล่มไหม บางคันก็ขยับกระปุกพวงมาลัยไหมได้ยุ่งกับช่วงล้อไหม
สารในรถ
ป๋ารถป๋ามีตำหนิขี้ตม แต่เขาเบิ่งเลยผู้ซื้อ ก็มัดจำไว้เมื่อวานครับ แต่รถยังไปวิ่งงานอยู่อีกที่หนึ่งก็เลยได้โทรดักกัน จานโอนี่สายล่อง เป็น รถมาจากช่างเหวียงครับ ช่างเหวียง เรื่องกระบะก็ค่อนข้างมาตรฐาน นี่เองแม้ว่าเคยมีหรือว่าโรบคอปบอก ก็มันมีคันหนึ่งครับ FC ไปดูคันนั้นเป็นหน้าเลสทั้งคันครับ แต่ว่า มันเป็นอยู่ที่หนึ่งครับ ซึ่งรูปทรงกระบะความแข็งแรงมันไม่เหมือนกันครับ ตัวนี้เป็น คัสซีเทียมเขาให้หน้า6นะครับคัสซีเทียมเขาดู คัสซีเทียมดูแผ่นปูพื้นครับ อันนี้ก็เป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งนะครับเขาไม่เชื่อมเต็มครับเขาปล่อยไว้ครับ ปล่อยไว้ให้น้ำมันไหลออกครับ นี่น้ำจะเข้านี่ครับ เวลา ฉีดล้างรถฉีดอะไรหรือว่าเวลา ทิ้งฝาข้างลง น้ำก็จะไหลออกนี่ มันจะไม่ขังมันจะไม่เป็นสนิมครับ ไม่ใช่ว่าเว้นไว้ไม่มีประโยชน์นะครับ เดือดร้อนจารย์โอเลย ผมก็ตีรถมาจาก บุรีรัมย์ครับเอารถไปเข้าศูนย์ ที่แรกก็ว่าเอาเบอร์โทรเจ้าของรถให้กันแล้วให้คุยกันเองเลยครับ แต่ก็ต้องทำหน้าที่ตัวเองครับ support ครับ support ต้องพูดว่าอย่างหนึ่งไม่มีเราเขาขายรถไม่ได้ไม่มีเราเขาไม่ได้รถ มันต้องดูหน้าที่เราเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราครับ บางคนได้รถแล้วขายรถได้ไม่รู้จักเราครับไม่เห็นหัวเรา ก็มีครับผมเจอมาแล้วครับ เจ็บใจสุดๆเลยครับ ตอนอยากขายนี่อ้อนวอนเราพอเราขายให้ได้ไม่รู้จักเราคนซื้อ ไม่รู้จักเรา ผมขอ จากคนซื้อบอกว่า ใช้บริการเทรลเลอร์แล้วจะเอาค่าคอมทำไม <laughs> จ้างเทรลเลอร์ผมไปส่ง คนขายได้เงินก็บอกว่า ก็เรียกเทรลเลอร์มาให้เอาเงินแล้ว ก็ไม่ให้ค่าคอมผมผมบอก มีอย่างนั้นก็มีครับผมก็บางทีผมก็น้อยใจเหมือนกันครับเอ้า บอกว่า อยากได้ค่าคอมทำไมไม่บอกเอ้า ผมเจออย่างนี้ครับผมเจอมาเหมือนกันครับ บางทีเนี่ยครับ การซื้อขายบางทีมันลำบากนะครับเพราะว่า เราต้องมีสื่ออีกคนหนึ่งอะที่พอไว้ใจได้แล้วก็มั่นใจว่า เงินจุดนี้น่ะเราจะไม่โดนโกงเรื่องเอกสารเรื่องอะไรเขาก็ไว้ใจเราคนขายเขาไว้ใจเราคนซื้อเขาก็ต้องดูโปรไฟล์คนขายด้วยไม่ใช่ว่าจะโอนเงินมั่วซั่วแล้วก็หลอกโอนมัดจำนะครับ เดี๋ยวก็ตอนนี้กำลังดูเอกสารนะครับ ก็ก่อนรับรถก่อนจ่ายเงินต้องดูเอกสารนะครับหน้าเล่ม ตรงกับเลขคัสซี เลขเครื่องต้องตรงกันหมดนะครับ นี่ก็เป็นความรู้นะครับแล้วก็เอกสารโอนลอยครบไหมบัตรประชาชน ผู้โอนลอยให้ หมดไหม ก็จะประมาณนะครับ พี่ก็เอา หน้าเล่มอะไรมามอบกันถ่ายรูปพอเป็นแบบเป็นหลักฐานเป็นอะไรหน่อย ก็ปิดการขายครับซื้อกันแบบง่ายๆนะ เดี๋ยวเอาหน้าเล่มมา คือหน้าเล่มนั่นแหละมันจะได้เป็นทางการซะหน่อย
ได้ถ่ายเป็นหม้อพอจะได้ โพส
ก็ปิดการขายครับเรียบร้อย แต่เบิ่งหมัดเจ้าของรถ หมัดคนถือเงินล้านไหม เจอกันครับ ไปครับไปร่ำไปรวยไปโชคไปหมาน ไปมังไปมีไปหากินต่อครับ เนี่ยครับผู้คนมีกะ <laughs> ค่างานมันถูกที่แกขายนะ มันไม่คุ้ม แค่เบื่อหน่าย ไปโชคไปหมานไปร่ำไปรวย ไปมั่งไปมีครับ นี่ก็ขอบคุณ FC ครับที่
ก็ฝากอีก เรื่องหนึ่งครับเล่าให้ฟังครับ ก็ มีเคสที่ สุรินทร์นะครับ ผมก็วิ่งจากบุรีรัมย์พาลูกค้าไปซื้อ อยู่ที่สุรินทร์นะครับ แล้วก็อยู่จน เคลียร์เงินกันเสร็จหมด เบ็ดเสร็จนะครับ แล้วก็ มันก็ต้อง เอารถขึ้นไปไม่ถามไม่คุยอะไรสักคำว่า จะเอาค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ ผมว่า เรื่องแบบนี้มันต้องรู้กันครับ เหมือนว่า เขาทำงานให้คุณจนสำเร็จเขาก็ต้องได้ค่าเหนื่อยค่าอะไรครับ สุดท้าย ก็ทักมาว่าพี่จะเอาเท่าไหร่ก็ตกลงบอกว่าเท่านี้โอเคครับโอเคก็คือ แต่ขอเลื่อนผมนะครับ ขอเลื่อนผม1 เดือนผมว่าแบบนี้ก็มีครับ ขอค้างผม1 เดือน พอครบ1 เดือนปุ๊บจนผมลืมไปแล้วครับผมลืมไปว่า ผมต้องได้ แล้วก็ทักมาบอกผม มาบอกว่า ทำไม ถ้าจะเอาค่าคอมจริงอ่ะทำไมไม่ลงข้อมูลไว้ครบว่าเป็นคอมนอกคอมอะไรอ้าว ผมบอกก็นึกว่าคุยกันจบรู้เรื่องแล้ว ก็ผมบอกว่า ถ้าจะไม่ให้ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องมาพูดเหมือนเด็กไม่ให้ก็จบก็มาบอกว่าไม่ทันเหลี่ยมผม ผมไม่ทำเหลี่ยมพี่หรอกอย่างเงี้ย ผมมันคนซื่อแล้วสรุปว่าใครซื่อกันแน่ครับก็คือเรื่องที่ผมเจอครับคือเรื่องแบบนี้ครับ แล้ว ไม่ให้ไม่ว่าบางทีเราก็ต้องซื่อสัตย์เหมือนว่าถ้าเราไม่มีนายหน้า เราก็ไม่เจอรถเราไม่ได้รถเราก็ไม่สามารถซื้อขายรถได้ หรือว่า จบคนอยากขายก็สามารถขายรถได้เนาะ บางคนผมก็เจอแล้วครับ สุดท้ายผมไม่ได้แม้แต่บาทเดียวครับไม่ได้แม้แต่บาทเดียวก็คือเหมือนหมาหัวเน่าเลยครับ ทำไมจะเอาค่าในหน้าทำไมไม่บอกผมบอกเอ้า ผมว่าเรื่องวันนี้มันเป็นเรื่องมารยาทนะครับแม้กระทั่ง ผมโดนเคสหนึ่งครับเจ้าของอู่รถดำนี่แหละครับโดน ก็คือว่า FC โอนเงินมาให้ผมเลยครับโอนเงินก็คือว่าให้ผมจองให้ เพราะว่า มันก็เคยมีนะครับก็คือเคสนี้เราเล่าให้ฟังว่า บางทีอ่ะอย่างที่น้องที่เชียงรายโทรมาเล่าให้ฟังครับก็คือว่า ต้องการรถดำแล้วก็จองครับแล้วก็ เหมือนซื้อขายดิวโดยตรงกับเจ้าของอู่ครับ แล้วก็โดนเจ้าของอู่เล่นครับ ก็คือโกงครับโกงไม่ได้รถเลยครับหมดเงินไป900,000 ก็โอนเงินมาให้เรื่อยๆโอนเงินมาให้เรื่อยๆสุดท้ายก็วันรับรถก็มารับรถแต่ไม่เห็นรถครับเพราะว่า นั่นแหละครับ โดนโกง มันก็มีครับมันไม่ใช่ว่าไม่มีเลย แบบนั้นมันก็มีครับตอนนี้ก็คือว่า เนี่ย สุดท้ายก็ว่าเป็นการวิจารณ์การปฏิครับนี่คือเรื่องจริงครับบางคนอ่ะเขาแทบจะฆ่าตัวตายครับเงินเกือบล้านนะครับ บางคนมันเป็นเงินเก็บหรือว่าหนี้สินเนี่ยเขาบอกว่า เขากู้เงินมาเพื่อที่จะซื้อรถ สุดท้ายเขาไม่ได้รถก็ มันเป็นวิทยาทานครับอีกเจ้าหนึ่งก็ที่ผมโดนก็คือว่า อะไร โอนเงินมาให้ผมแล้วให้ผมมัดจำให้ผมก็มัดจำ กับเจ้าของอู่ให้เพราะว่า FC เขากลัว อันนี้ก็เขาก็คิดถูกอีกแบบหนึ่งก็คือว่า สมมุติว่าถ้าการมีการตุกติกอย่างน้อยผมก็มีสื่อในมือถ้า คุณไปตุกติกกับลูกค้าอย่างน้อยที่สุดนะครับผมก็เล่นอู่คุณอ่ะอย่างน้อยผมก็ต้องประจานอู่คุณอ่ะเพราะว่า คุณไม่ซื่อสัตย์กับลูกค้าอะไรประมาณนี้ครับ มันก็เป็น เคสที่เล่าสู่ฟังครับเขาก็โอนเงินมาให้ผมแล้วก็ให้ผมมัดจำให้ก็คือเอาง่ายๆว่าผ่านผม แล้วสุดท้าย นะครับก็คือ เขาบอกว่าขายรถปิดการขายไปเรียบร้อยแล้วครับเจ้าของอู่ขายรถได้แล้วก็ เจ้าของรถก็ได้รถไปสุดท้ายผมก็หมาหัวเน่าครับ เจ้าของอู่บอกว่าอะไรรู้ไหมครับบอกว่า ต้องจ่ายไปบอกกับลูกค้านะครับไปบอกกับลูกค้าว่า ผมต้องเสียค่าคอมให้เขาค่านำพามาเอา แล้วไปบอกกับลูกค้าอย่างนั้นครับ มันมีได้เลยอย่างนั้นมัน ผมว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นมารยาทมากกว่าเนาะมันเป็นอะไรที่มันไม่ควรพูด แต่ก็โดนครับ ก็สุดท้ายผมก็ ไม่ได้สักบาทเหมือน FC ก็หลอกใช้งานผมเจ้าของอู่ก็หลอกใช้งานผมผมก็ บางทีก็ครึ่งเครื่องอยู่ครับเหมือนว่าเราวิ่งเต้นเราไปถึงที่เลยครับไปถึงที่ก็โอนเงินให้อะไรเบ็ดเสร็จหมด สุดท้ายก็นี่แหละครับบางที เป็นสิ่งเล็กๆที่หลายคนมองข้ามแต่อย่าลืมว่า เงิน 5,000 หรือว่า 10,000 อะไรประมาณนี้ มันก็เหมือนว่า สร้างความมั่นใจเหมือนว่าเราซื้อรถผ่านใครไม่งั้นมันไม่มีเซลล์ แล้วก็ บางทีมีคำหนึ่งที่ผมได้ยินคือไม่ได้ทำอะไร ทำแค่นี้เองได้เงินแล้วได้เงินตั้งเยอะบอกทำแค่นี้เอง บางทีผมก็บอกว่า ถ้าเก่งเอาไปขายเองไปซื้อกันเองไปหาซื้อกันเองไปขายกันเองครับบางที เราไม่ได้โทษอาชีพนายหน้าครับอาชีพนายหน้าบอกเหมือน ก็เหมือนรถเกี่ยวข้าวนะครับสูตรเดียวกันครับ ทำไมแม่ไปหลายคนถามนะครับ รถเกี่ยวข้าวเอานายหน้าทำไมไม่หางานเอง ผมจะบอกอะไรให้ครับ ว่า บางทีเงิน50 บาท มันอาจจะเยอะหรืออาจจะเยอะหรือไม่เยอะแล้วก็แต่แล้วแต่มุมมองครับ แต่ผมมุมมองว่า มันไม่ใช่พื้นที่เรา เราจะไปเก็บเงินกับใคร ใครจะมาค้ำประกันว่า ที่เราทำไปเกี่ยวทั้งหมดมันจะได้ไม่ได้ครับ อันนี้ก็ บางคนบอกว่านายหน้าไม่จำเป็น แต่สำหรับผมก็คือว่า มีคนเคลียร์งานให้ มีคนหางานให้เก็บเงินให้ นั่นคือหน้าที่ของนายหน้าครับ นายหน้าก็คือว่า เขาจะจัดการในสิ่งที่เราต้องการให้ แต่เขาต้องมีค่าตอบแทนให้เขาประมาณนี้ครับ ส่วนบอกว่ากินมากกินน้อย อันนั้นมันเป็นเทคนิคของเขาที่เขาจะสามารถทำได้หรือหาได้ตอบแทนให้คุณได้ แล้วก็ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือว่า เขาทำให้คุณได้รถที่คุณต้องการ ในราคาที่คุณพอใจ แล้วก็ ขายรถ เพราะว่าบางคนอยากขายรถก็ขายรถ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ก็ขอบคุณพี่อิทธิพลนะครับ ก็คือไว้ใจครับให้ผม ดูแลก็คือว่า พี่แกไม่ค่อยเก่งแต่ว่าเป็นเหมือนว่า เป็นคนติดดิน เป็นคนมีฐานะ แต่ทำตัวติดดินยอมรับครับนี่ครับคนเขา มีตังค์แต่เขาไม่โอ้อวด ก็ คนซื้อเขาก็พอใจคนขายก็พอใจเหมือนว่าเขาพอใจที่จะจ่ายราคานี้ บางทีมันก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายครับ แต่มีคนจัดการให้ทุกอย่าง คุณมีหน้าที่แค่ส่งรูปมาแล้วก็รอรับเงินในราคาที่คุณพอใจ มันก็แค่นั้นครับ คนซื้อก็คือว่า เขาซื้อราคานี้เขาพอใจแล้วเขาจ่าย ค่าเหนื่อยให้คนวิ่งเต้นให้คุณนะก็ประมาณนี้ครับ นี่แหละสิ่งที่ผมอยากเล่าให้ฟังครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ